คดีสยองที่เราจะกล่าวถึงนี้ หากศาลตัดสินว่าเขามีความผิดจริง ผู้ก่อเหตุรายนี้จะเป็นบุรุษไทยที่ฆ่าคนตายเยอะที่สุด คือ 81 ศพด้วยกัน แต่เพราะระบอบเผด็จการและความฉ้อฉลทั้งหมดทั้งมวลในประเทศนี้ทำให้เขารอดพ้นจากคุกได้อย่างเหลือเชื่อ มันคือคดีที่เรียกว่าการระเบิดของสายการบินคาเธ่ย์แปซิฟิก ไฟลท์ CX 700Z ซึ่งถูกบึ้มไปในวันที่ 15 มิถุนายน 2515 เราจะไปย้อนรอยคดีนี้กันค่ะ สำหรับไฟลท์ดังกล่าวเดินทางออกจากสนามบินดอนเมือง กรุงเทพมุ่งหน้าไปยังฮ่องกง ขณะบินอยู่ที่เวียดนามใต้ เครื่องก็ระเบิดขึ้น ทำให้ผู้โดยสารรวมกัปตันและลูกเรือกว่า 81 ชีวิต เสียชีวิตยกลำ โดยขณะนั้นยังมีสงครามเวียดนาม กว่าที่เจ้าหน้าที่เวียดนามใต้และอเมริกาจะเข้าไปตรวจสอบได้ก็ต้องใช้เวลาสักพัก และพวกเขาก็พบร่องรอยของระเบิด เมื่อเจาะลึกโดยละเอียด พวกเขาก็พบว่าจุดที่เกิดแรงบึ้มขึ้นนั้นอยู่ตรงที่นั่ง 10E กับ 10F เมื่อตรวจสอบรายชื่อผู้โดยสารก็พบเด็กหญิงอายุ 7 ขวบกับหญิงสาวอายุ 29 ปี พวกเขาพบว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของตำรวจไทยคนหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเมียเก่าชาวฟิลิปปินส์ซึ่งก่อนเครื่องจะขึ้นได้ยืนยันให้ลูกสาวกับแฟนใหม่ของเขานั่งตรง 10E กับ 10F ทั้งที่ผู้โดยสารต่างชาติจองอยู่แล้ว โดยตำรวจนายนี้ได้ใส่เครื่องแบบเต็มยศและกล่อมเจ้าหน้าที่คาเธ่ย์แปซิฟิกและอ้อนวอนนักท่องเที่ยวให้ยอมสลับที่นั่ง โดยอ้างว่าอยากให้ลูกกับแฟนใหม่ได้เห็นวิว ทั้งที่จุดที่นั่งเดิมของทั้งสองนั้นจะเห็นวิวได้ดีกว่าไม่มีปีกบัง ส่วนที่นั่ง 10E กับ 10F นั้นมีปีกบัง แต่ตำรวจนายนี้ยืนยันว่าลูกกับแฟนสาวจะต้องได้นั่งตรงนี้เท่านั้น เมื่อสลับที่ได้ชายคนนี้ได้พาแฟนสาวกับลูกขึ้นเครื่อง โดยไม่ผ่านการตรวจแล้วยื่นกระเป๋าใบหนึ่งให้ ซึ่งหญิงสาวได้นำไปใส่ใต้เบาะ ซึ่งขณะบินอยู่เหนือฟากฟ้าเวียดนามใต้ กระเป๋าใบนี้ได้ตั้งเวลาบรรจุระเบิดสังหารไว้ทำให้คนบนเครื่องตายยกลำเจ้าหน้าที่กองปราบปรามได้ไล่ล่าทุกเบาะแส พบว่าหญิงสาวที่ตายนั้นทำงานที่คลับบาร์ย่านสยามสแควร์และเพิ่งจะเป็นแฟนกับผู้ต้องสงสัยได้ไม่กี่เดือน โดยก่อนหน้านี้มีผู้หญิงคนหนึ่งแจ้งว่าเคยถูกจ้างให้พาลูกสาวผู้ต้องสงสัยเดินทางไปฮ่องกงด้วย แต่เธอลองขอเงินมากขึ้น เมื่ออีกฝ่ายไม่ให้จึงถอนตัวออกไปความสงสัยทบทวีมากขึ้นเมื่อชายคนนี้บินไปรับศพคนรักกับลูกสาว เขาไม่ได้มีลักษณะเศร้าโศกเสียใจเลย พยายามกดดันให้สายการบินแจ้งเหตุเสียชีวิต เมื่อตรวจสอบพบว่าหญิงสาวและลูกสาวมีการทำประกัน และผู้ได้รับประโยชน์ก็คือตำรวจคนนี้นั่นเอง โดยเขาจะได้เงินหลายล้านบาท เพื่อนร่วมงานแจ้งว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้ได้ขอระเบิดมาไว้ที่บ้าน เมื่อหลักฐานชัดขนาดนี้จึงมีการบุกจับถอดยศ สั่งดำเนินคดีทันที พันเอกณรงค์กิติขจร ลูกชายของจอมพลถนอมกิติขจร นายกไทยที่ปกครองบ้านเมืองด้วยระบอบเผด็จการ ถึงกับลั่นว่ากระสุนเพียงนัดเดียวไม่พอกับชายคนนี้ แต่ต้องใช้ถึง 81 นัดจึงจะสาสมพ่อของผู้ต้องหาเป็นทนายแก้ต่างให้ เขามีเส้นสายและมีชื่อเสียง ในที่สุดจอมพลประภาสจารุเสถียรผู้มีอำนาจครองเมืองอันดับ2ของระบอบเผด็จการไทย ตระหนักว่าเขาจะไม่ยอมให้สนามบินดอนเมืองเสียหน้าจากความปลอดภัยที่หละหลวม ปล่อยให้มีการนำระเบิดขึ้นเครื่อง และไม่ต้องการให้ประเทศไทยเสียชื่อเสียงในสายตาชาวโลกยิ่งมีตำรวจมาก่อเหตุยิ่งสร้างชื่อฉาว จึงเน้นย้ำว่าผู้ต้องหาคนนี้ไม่ผิด และข้อกล่าวหาว่ามีการวางระเบิดก็เป็นการใส่ความจากสายการบิน สุดท้ายศาลตัดสินว่าเครื่องบินโดนระเบิด แต่ผู้ต้องหาไม่ใช่คนทำ จึงมีการยกฟ้อง นักข่าวต่างชาติที่ไปทำบรรยายว่าทุกคนถึงกับช็อก กินเวลาไม่นานชายคนนี้ได้ยื่นฟ้องร้องเรียกเงินจากสายการบิน ได้เงินอีกเป็นล้านก่อนจะไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศอย่างสุขสม ทิ้งไว้เพียงเรื่องช็อกและไม่น่าเชื่อว่าการก่อเหตุวางระเบิดฆ่าคนไป 81 ศพ เขาจะรอดจากคุกไปได้ว่ากันว่าทางครอบครัวผู้ตายทั้งหลายอยากจะจ้างมือปืนมาเก็บเขา ชายคนนี้ไปใช้ชีวิตที่อเมริกาก่อนกลับประเทศไทยในปี 2528 หลังถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งตับ ก่อนจะเสียชีวิตอย่างรวดเร็วด้วยวัยเพียง 43 ปีเท่านั้น ทิ้งไว้เพียงเรื่องเล่าสุดสยองที่ชี้ให้เห็นว่าภายใต้ระบอบเผด็จการอะไรก็เป็นไปได้ จากผิดเป็นถูกก็ยังทำมาแล้ว และนี่คือความสยดสยองที่แท้จริงซึ่งสังคมไทยเคยพบเห็นมาแล้ว และยังคงมีให้เห็นจนถึงปัจจุบัน
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 20 ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ